เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับคลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถพิมพ์นิยมอีกแล้วนะครับผมคันนี้ Toyota Corolla นะครับผม รถพร้อมใช้ทุกอย่างเลยนะครับผมน่าใช้เป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อยซีซี นะครับไม่เคยแก๊สด้วยนะครับผมสีสันก็ยังเงางามนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างไม่น่าเกลียดนะครับผมล้อแม็ก Toyota นะครับ ยางดอกดีครับผมยางสวยนะครับ ภายในยังสวยสะอาดนะครับผมคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับอึดทนนะครับมีเครื่องเล่นเสียง หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ เบาะก็ยังสวยๆไม่ขาดไม่โทรมครับผมเกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้ราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมใช้ทุกอย่างเลยนะครับไม่เคยดมแก๊สด้วยครับ พิกัดดูรถอยู่ที่ลำปางนะครับผมคันนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง สี่ เอ นะครับ หนึ่งพันหกร้อยซีซี ห้องเครื่องอย่างสวยๆนะครับ หน้าสวยหลังสวยครับผมคันนี้นะครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับผม หาเบอร์โทรไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับเบอร์โทรรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน